สดิ่งพี่น้อง กบกบกบน้อย
เดี๋ยวให้เจ้านั่งก่อนเออ
เออ
มันจัง
จับพี่เลย เจอพี่เต๋อ
สักหนึ่ง
อยู่ตรงกลางไหม
หรือบ่
อยู่ตรงกลางดีกว่า เดี๋ยวพี่เต๋อดีกว่าตรงกลางตัวใหญ่ๆนี่
อ่า
กินกาแฟนะครับ หลังจากที่เราไปเล่นน้ำมาแล้วนะครับกินกาแฟ
มาเลยมาเลยมาเลย
บ่าวภูมิแล้วแห้งเบปิ้งอาหารมากเลย
ต้องรีบกินรีบแซ่บได้
ดูแลทีมงานดีขนาดครับเราภูมิใจ แม่โขงออนทัวร์
ครับผม
ไปปิ้งปลา
ดีครับพี่น้องมาเที่ยวที่เขมราฐครับแวะตลาดริมโขงพี่น้องเอยตลาดลาดดอกจานนี่สุดยอดเมนูเด็ดนี่พี่น้องนี่ ปลายอนแดดเดียวครับ
หอม หอมแท้นี่
นี่ สุดยอดเลยครับนี่สุกแล้วนี่ปิ้งกันเลยพี่น้องนี่ครับอาหารแซ่บบ้านเฮาครับสุดยอด
หอมขนาดเนาะ อันนี้ปลายังบ่าวภูมิ
ปลายอนแดดเดียวครับ
ปลายอนคือกันเนาะบ่แม่นปลายอนเนาะ
ครับปลายอนปลาสังขวาส ดิ่งพระสุธาครับ
ทาพระสุดิ่ง
เอามันมาถ่ายไหม
พี่
ไอโฟนฮะนี่ใส่ฮะ
ทาพระสุดิ่งพี่น้อง กบกบกบน้อย
เดี๋ยวให้เจ้านั่งก่อนเออ
เออ
มันจัง
จับพี่เลย เจอพี่เต๋อ นี่เจ้า เป็นป้ายนะนี่ ของหลิวอันไหนกาแฟเอ้มาม่านะ
ของเราถือไปแล้วอันนั้นของเจ้าเออ
โอเค
เรากินครับพี่น้อง
เดี๋ยวได้ถ่ายพี่ได้
กินกาแฟไปนำ
เอาเข้ามาพี่ ตั้งพี่
โอ้ครับ
บ่ว่าหยังเด้ออยากอายนั่งนำซื่อๆ
อ๋อ
สร้างว่าแท้
เห็นผาโศก เราต้อง
เห็น โอเคได้
ตะหลิวบินครับมื้อนี้ได้รับเกียรติจากตะหลิวบิน ไปไสก็ได้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็บ่าวภูมิใจนะบ่าวเต้
ไปแชร์ก็ได้เรื่องของข่อย
เต้ตลอนทัวร์ นะครับนี่ตะหลิวบินนะครับกับมาม่า ขอให้โฆษณาเข้าปังๆก็แล้ว
เอาลูกกันเด้อ
นะ
กัน
ถ่ายรูปกันเด้อ
เออพานิ่งขอนิ่ง
ภาพนิ่งอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ถือน้ำบ่
หนึ่งสอง
หมดทีแล้วตั้งเอา
ได้แล้วครับ เอาหนึ่งสองสาม ที่เพ้อครับอันนี้
โอ้ย
ได้แล้ว
เอาไหมมันเป็นเอาไหมเว้นไอ้บนนี้
หนึ่งสองสาม ได้แล้ว
อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อนี่อยู่นี่ อยู่นี่ เออคือเลยบัดนี้
หมด
เห็นเอากามาหน่อยอยู่กาได้ไหม อยู่กาหน่อยดิมีไฟนะมีไฟ ยกมาให้หน่อยตั้งกลางนี่ตัวนี้นี่
โอ้ย
เออละคือแล้วบัดนี้ตั้งเลย
มันบ่ได้แล้วเนาะมันดอย เอาละเอา
โอเค
พักบ่พี่น้องชีวิตเฮา
ล้วนบังปะ ล้วนบังไหมพี่
ไปบ้างพอดี
เดี๋ยว
ไม่ใช่เนาะ
ได้อยู่เด้
ไม่ใช่สิเลยปะโอ้คือว่ะ
แน่น
มันสิตั้งใจโฆษณาโพดเอาปลาผีมาวาง
อืม
ต้องซี่หน่อยต้องซี่
โอ้เจ็บ
ปลากันประมาณนี้
อืม
นี่จะงามนี่สิเลย
เพื่อสิได้กินครับพี่น้องหน้าไหม้หมด
โอ้ยพี่น้องครับบ่าวเตอครับแล้วก็น้องตะหลิวบินครับ
อย่าเพิ่ง พลกด พลกด
เล่นน้ำเอา
ไม่หนึ่งสองสาม
พลากด
พี่น้องครับเมื่อกี้ครับนี่มาถึงการพากันมาเก็บภาพบรรยากาศตะเวนขึ้นแล้วกันเล่นน้ำพี่น้องเลยน้ำเย็นแบบสดชื่นเลยพี่น้องนี่น้องตะหลิวบินทีแรกบุอยากลงครับ
เออ
ลงไปแล้วบุอยากขึ้นบัดนี้พี่น้อง มันเพลินพี่น้องเลยฟินเดี๋ยวเรามากินข้าวกาแฟมาม่าแล้วก็เมนูเด็ดครับที่ตลาด ลานดอกจานพี่น้องเอ้ยนี่ครับดิ่งพระจุธาครับเขียดโม่ตากแห้งซึ่งเป็นเมนูโปรดของยูไอเฟซบุ๊ก เพจ
ตะหลิวบิน
ไปแซงได้ง่ายแล้วครับพี่น้องนี่เพิ่นมักกินเขียดน้อยนะนี่กินบ่ นี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเมนูแซ่บครับ
ปิ้งปลา ปิ้งปลายอน
ส่วนเบาตือพี่น้องเอ้ยมักแห้งนี่ปิ้งปลายอนแดดเดียวครับมาเลยครับมากินด้วยกันครับ
ปิ้งปลายอน
แซ่บครับแซ่บนี่
ปิ้งปลายอน
ดิ่งพระสุธา เบาตือครับเขียดเมียไข่
แม่นบ่
เมียนแล้วครับ เฮ้ย
เบิ่ง
นี่เอาใส่มาม่าพร้อมครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ สูตรเด็ดครับนี่ สูตรเด็ด <laughs>
อย่าเป่านะ ตอนต้มเพิ่นยังว่าเอาร้อนๆเด้อเพิ่นว่า บัดกินเพิ่นว่าเป่าอยู่โอ๊ย
ใจมันฮ้อน
ครับบรรยากาศเบื้องหลัง เบื้องหลังครับ มันก็ว่าคนงามสิกินบ่เป็นวะ กินเขียดวะ ตะหลิวบินกินเขียดพี่น้องเอ้ย
แซ่บค่ะ
แซ่บเสย เพราะว่าใหญ่แล้ว ลองดู
ค่ะ
อันนี้ย้อนแสงแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวพอได้เห็นจักหน่อยครับพี่น้อง
นี่ สุดยอด
สวยในความมืด
มืดๆนิดหน่อยครับหลิวมัก กิน กินเป็นตาแซ่บยังไงนะ
หิว
หิว
หน้าดำหน้าแดงเข้าแท้ล่ะเพิ่นนี่
หิว
เพิ่นหิวพี่น้องเอ้ย บ่าวภูมิใจ เอาพากันมานั่งกินข้าว ตากแดดให้เสื้อมันแห้ง จักหน่อยก็สิพากันเมือตั่วบัดทีนี้
ปลายอดพี่น้องเลย
ใส่บ่าวภูมิมาหักมาแหน่มานี่มานี่
โบแซ่บ
มานี่มานี่
มันโบแซ่บ
จักหน่อยแหน่นะ นี่บ่าวภูมิเพิ่นหักให้เพิ่นหักปลาหม้องเอาเนื้อมันหั้นนะ มันสิบ่คาเหล็กบ่นี่ บ่าวภูมิเพิ่นหักให้พี่น้อง
น้องริ้วโคตรแซ่บเลยนะ นี่
อันนี้เหรอ
โคตรแซ่บเลย
ก็บ่บีบมาให้เดะ เอาจั่งซี้เลยบ่
จับพริกเลยในบรรยากาศ
เอามา
โอ้โหเด้
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนะคะ
ปลายอนหรือว่าปลาสังเขาว่า
อ๋อ
ปลาย้อน
อืม
กินแล้วต้องย้อนเด้
<chuckles>
ย้อนสอนบ่
ปลาย้อนนี่เนาะ
อ๋อ มันจะมีความมัน ๆ เนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆมุม แซ่บเลยนะดู
อืมอร่อย เอามาอุ๊ย เออนี่แซ่บ อยู่เขมราฐใช่ไหมหนูจะแวะซื้อ
อืม เดี๋ยวมารอด ก็ไปด้วยกันแหละ
พ่อหนูมักกินไหม
หน้าเทศบาล ริมโขงนะ
แม่นบ่
ไอ้ ด่านศุลกากร เปิดทุกวันได้8 โมงเช้าฮอด 6 โมงแลงเลย
แซ่บ
สุดยอดสุดยอด ดิ่งพระสุธา หอมกรอบมัน
มาม่า
<laughs> ครับ <laughs> มาที่ข้าวเก่าดิ
เครียดหยังฮึพุ่มเครียดโม่บ่
เขียดโม่ แม่น ผัดมิ่งพอดีผัดมิ่งพอละ ผัดมิ่งเลย
ผาโศก
หมกเกี๊ยวกาแฟนี่ยินน้ำหมกเกี๊ยวกาแฟได้ระบบเอานะ
ได้อยู่
นะพร้อมเลยนะพร้อม
หนึ่งสองลูกเปิดเด้อ หนึ่งสองสาม อุ้ยเอาไหม ที่โดน
สิเป่าเด้อสิเป่าเด้อสิเป่า
เออหนึ่งสองสาม
วิดีโอป่ะ
ได้แล้วรูปภาพ
ลูกเผลอที่ไม่เผลอ
รูปเผลอ
อืม
พอแล้ววางไว้
เขียด อุ้ยกินบ่เป็น พี่น้อง ยันบ่พออยู่กินบ่เป็น
เอามาถ่ายเอามา
ถ่ายอยู่
เอามากล้องครับ ไอโฟนตัวนี้แหละ เปิดไหมใส่นี่หรือว่ามันสั้นบุยกระสั้นได้ตัวนี้ฮะ
ถ่ายเครียดว่ะ
เอาเดี๋ยวปลาเธอเดี๋ยวพอได้กินเอา
กินโซ่แล้วนะกินโซ่แล้ว ใช่ไม่ใช่นะกินโซ่แล้ว เจ้าขึ้นมากินเลยเหรอเจ๊
ถ่ายรูปก่อน
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่เทิงๆภูผาโศกครับ กินข้าวเทิงภูผาโศกแซ่บๆบ่ขออนุญาตเว้าหลาย เหนียวคอ แซ่บ จวด
ก้อนหินตรงนี้คือเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะ
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งทางเมือครับ
โอ้ ผมให้มาวางใส่นี่ไหมเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
โอ้โฮ เออเข้าท่าเนาะ
ใช่มันแบบเป็นแบบ
โอ้โฮ
เหมือนหินลาวาที่
โอ้โฮ ทางพี่น้องทาง เบิ่งทาง โอ้โฮโอ้โฮ เอ๊ยเอ๊ย ฮะโอ้ โอ้ ทางมันสุดยอดเลย ฮะ
ที่จับให้เว้ย
อืม
เลือกเอาระหว่างทางไปนากับทางขึ้นภูครับ
เป็นไดบ่าวภูมิคักอยู่บ่มื้อนี้
โอ้โหครับ บอบซ้ำหมดร่างกายนี่ครับ
ว่าให้เราพร้อมก็จะไปสัมภาษณ์
นมอุโดดเป็นไงนมอุโดด
เมื่อยครับ
โอ้เมื่อยนมอุโดดก็เมื่อยนะครับเดี๋ยวบินเป็นไงเดี๋ยวบิน
สุดยอดค่ะ เผาผลาญไปหลายแคลอรี่เลยค่ะวันเนี้ย
ผอมเที่ยว ผอมเที่ยวเที่ยวทัน ดูถนนก่อนครับพี่น้องที่รัก โอ้โหขนาดทาง
โอ้ก็เป็นฐานให้กางเต็นท์อยู่เนาะนี่ เอาสแลนมาเลยมาใส่ เขาทำมาให้เลย
อ๋อ
แล้วราคากลับนี่ลำบากกว่า เพราะว่ามันเห็นทาง
เออ
เพิ่งเห็นนะ
ตอนมาเราบ่เห็นหยังเราก็งมมืดไปเนาะ
แม่น
พอขากลับเราเห็นย้าน ฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง พายุเข้าอีกแล้วครับท่าน
ไหนบอกวันที่ 7
มื้ออื่น
พรุ่งนี้เข้านะพายุเข้า
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่พายุดิมันเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรอย่างนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำ
อ๋อ
ประมาณนี้ไม่เป็นพายุดอก
ก็คือฤดูมันอะไรมันบ่
แม่
เบิ่งทางซะก่อนครับพี่น้อง ในระหว่างทางเดินกลับบ้านนะครับก็จะมีลำธารเล็กๆนะครับไหลเย็น ใสนะครับเห็นน้ำใสๆ ครับ ทางก็จะยากๆหน่อย
โคตรอยากอาบ
นะครับ เพราะทุกคนหัวสักหัวคอนไปนำกันครับ พะโว้พะเว้ไปนำกันเบิดครับพี่น้อง โอ้โห
ทางมากับเนาะ
โอ้โห
ฮึบ
โอ้โห
ฮึบ
โคตรรีบอ่ะ
ใครกว่าตอนมาอยู่ครับพี่น้อง ตอนมาบ่ได้ถ่ายไว้เฮ้ย
คาหลุนอยู่
อ้าวปลอดภัยครับรอบนี้ขากลับ รู้สึกดวกกว่าขามาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วด้วยนะครับตอนนี้ ครับอากาศ ค่อนข้างเย็น ครับบรรยากาศดีมาก ถ้าน้องหลิวมาได้แสดงว่าคนอื่นก็มาได้ครับ
ตอนมางาใหม่มันคือบ่หลายปานนี้วะ <laughs> บัดเทื่อลงมามันคือดีดเอาดีดเอาแท้
คุณฟังไงประมาณ
โอ้
ลองฟังเลยครับเบิ้ง ระวัง
เราต้องถ่ายตัวเองค่ะมุมนี้
อ่าหมุนรถเด้อหมุนรถหมุนรถ
นะคะมาเร็ว
หัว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 ลงเออ
ไป
ไปเลยไปเลย
ครับพี่น้อง
ไปเลยยาว
มาเลยครับ
หัวเตอหัวหัว หางหางหาง
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โห หน่อไม้ล้มครับ
ง่ายแบบสวยเลย ไปยืนแบกเป้แล้วก็แงนเบิ่งธรรมศาสตร์จังหน่อยแบบเลิศ
เลิศ
<laughs> ไปกับกระเทยหลาย <laughs> เนี่ยเป็นกินเหมือนหากยาได้กินปะ
ฮะ
เหมือนต้นไม้ที่เป็นหาก
กินหากยาซุ่มบ่
เออ
ยานะ
กินหากยาซุ่มก็ บ่ได้เปลี่ยนกางเกงเนาะ
นี่อันล่ำมานี่นะกำลังฮิต ลำทูนลำอันหัวขมุกบอกเขาเอิ้นนะ
เออหัวบุก
เออกำลังแบบ
นี่ข้างหน้าสวยๆนี่
ฮิตนี่ไงสวยไอ้เจ้าถ่ายรูปได้บ่แถวนี้
ใช่ไหม
จานนี้แหละจานนี้แหละโอเคเลย เราไปยืนข้างหน้าไง
โอเคได้
ระวังกิ่งมันนี่เกาะคอนะ
จัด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 
ตามลงไป
โอเค
ใบยานางครับใบยานาง
จ้า
เดินเมื่อครับพี่น้องบัดนี้
ใบยานางแกงหน่อไม้ครับ
พากันเดินเมื่อครับบัดนี้เพราะว่าเพิ่นให้เราย่างเมื่อครับเพราะว่าจ่ายเงินค่ารถครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งทางบ่
แล้วเรายังไม่สัมภาษณ์อีกหนึ่งหนุ่มนะคะอีกสองหนุ่มสิพี่ภูมิใจ
โอ้ สวัสดีครับ บรรยากาศครับม่วนครับม่วนๆแบบ adventure ครับ unseen เนาะเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ยอ่างอาบน้ำส่วนตัวครับที่พาแต้มมาเที่ยวกันในไลน์ครับ มาแล้วก็ติดตามรับชมเพจ ไปใส่ก็ได้ง่ายแล้วครับพี่น้องเป็นเพจที่สายเดียวมักลุยครับพี่น้องฝากติดตามมาด้วยครับแล้วก็ฝากผมนะครับนี่แม่โขงออนทัวร์พี่น้องครับนี่ตามไปเลยครับ กด Subscribe กับกดกระดิ่งครับพี่น้องใส่ใบขี้หูดหลายๆครับมันจะหอม
และอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะ
ครับ
นี่
สวัสดีครับ เต้ตลอนทัวร์ฝากติดตามเต้ตลอนทัวร์นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง เมื่อย
<laughs> โอเคสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะคะ อันนี้แค่นี้พอค่ะ
เมื่อยเมื่อย
ฮะ
เมื่อย